สวัสดีครับสวัสดีครับ มีของอะไรมาใหม่บ้างเนี่ย เออมีแต่ของเก่าๆ เอา ชุดนี้ยังไม่ได้จับเลย เดี๋ยวค่อยเติมวันนี้แหละ โอ้คนดูหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่อยากไม่อยากแบก ขี้เกียจแบกต้องให้เขาแบก
อุ้ยมันออกมาทางนี้ โอ้โหก็ไปช่วยทีมันที เอ้ยเข้าหัว นี่ตึงอ่ะ
ชิบหายแล้วโค้ชนูก็ไม่ได้เอามา
อืม
First blood.
เฮ้ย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  จะตายนะเว้ย
หัวร้านนั้นมันจะตายมันไม่ได้หัวร้านด้วย โอ้ย เหี้ย
เฮ้ย
บ่ายเหี้ยแล้วไม่มีแล้ว
Double kill.
มันจะตายแล้ว
เยสเยสเยสซ้ำตกทั้งแก่เยส เอา
มาเอาใหม่มา เอามาเอาจริงแล้วเมื่อ
เก้าสิบเจ็ดเหรอ เก้าสิบเจ็ด ฮะ
เอาจริงเลยละกัน
เก้าสิบ
แบกพวกน้องๆเขาหน่อย
อะไรเอง เมื่อกี้ทำปากกากูหักเหรอ บอกดิไม่ใช่ใช่ไหม
First blood.
ไล่ กูไม่มันฉีกมันฉีกอยู่แล้ว ทำถูกไหม พ่อ โอ้ มาเละโอ้
Double kill.